ตอนนี้เผลอๆมีเป็นร้อยคนแล้วมั้งคะที่แบบมาอันนั้นใช่ก็คือแคปไว้หมดแล้วแล้วก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเตือนเฉยๆแต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะฟ้องจริงๆเพราะว่าคุณเริ่มแบบลามปามไปถึงครอบครัวคุณเริ่มพูดเสียหายๆกับเราเริ่มแช่งเรา
อืม หลังจากที่เราได้มีการโพสต์ไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็ปกติค่ะก็ทัวร์ลงตาม <laughs> ตามวิสทัวร์ของเราใช่ก็ feel นั้น
จริงๆคิดไหมคะว่ามันจะเป็นดราม่าใหญ่ขนาดนี้
เออ
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราแล้วซึ่งตอนนั้นเราก็เหมือนกำลังขายของมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราแล้วคราวนี้เหมือนเขาก็พิมพ์มาด่าพิมพ์มาแซะเราเราก็เลยรู้สึกว่าอ้าวทำไมพิมพ์มาแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แค่
อืม
โต้ตอบกลับไปแค่นั้น
จริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโพสต์อะไรไปอย่างนั้น
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทำไมคุณถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราก็โพสต์ของเราปกติเหมือนแบบต้องพูดตามตรงว่าโพสต์แรกอ่ะอันนั้นอ่ะมาแซะจริงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราขายของของเราอยู่ดีๆแล้วคุณเริ่มก่อนคือมันจะไม่มีประเด็นเลยถ้าสมมุติว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราก็แค่ขายของของเรา แล้วอยู่ดีๆคุณก็มาโพสต์มาพูดมาแซะเรา เราก็เลยพูดกลับว่าถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาเอาไปเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้อีกโพสต์หนึ่งก็คือมาก็โพสต์ประมาณว่าเราก็อยากจะขายของ พอเราโพสต์ขายของปุ๊บอยู่ดีๆก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมา ใช่เขาก็แบบมาพิมพ์แบบนั้น ซึ่งเราก็แบบเอ๊ะทำไมอ่ะ
อืม
<laughs> คืออะไร
ไม่อยากทราบถึงสาเหตุในการที่เราโพสต์ไปตอนแรกว่าทำไมอยู่ดีเราถึงได้ตัดสินใจที่แบบจะโพสต์ออกไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะหลายคนเขามองว่าเราทำเพื่อเอาใจบอสณวัฒน์อย่างนี้ไง
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเอาตรงๆนะคะก็คือเวทีใครใครก็รักเพราะว่ามาโพสต์ไปสองโพสต์โพสต์แรกก็คือเราแซะจริงเราโต้ตอบกลับจริงเพราะว่าคุณแซะเรามาก่อน
อืม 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 อืม
คุณเหมือนแบบด่าเราอะด่าเวทีเราเสียหายหายทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเราแค่ขายของของเรา
อืม
แล้วแน่นอนค่ะว่าปลาสลิดของเราเนี่ยมันก็ทำให้ถึง50 ล้าน60 ล้านเผลอๆไปใน100
อืม
ล้าน
อืม
ใช่แล้วคราวนี้เหมือนเราก็แบบเราไม่ยอมนะเรารักเวทีของเรานะเราก็เลยโต้ตอบกลับไปว่าถ้าคุณทำไม่ได้เท่าเราอ่ะคุณก็อย่ามาพูดอย่ามาแซะอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้อีกโพสต์หนึ่งก็คือมาก็พิมพ์แค่ว่าเออมาอยากจะขายเผือกทอด
อืม อืม
เพราะว่าเราก็เห็นเหมือนมันมีโพสต์ขึ้นมาพอดีว่าแบบ เผือกทอดไหมคะอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ได้ขายนะถ้าขายเผือกทอดนี่อาจจะรุ่งสักพักหนึ่งมันก็มีเพจจริงๆพอมารู้ทีหลังตอนแรกมาไม่รู้ด้วยซ้ำเขาว่าเขาเป็นเพจนางงาม
อืม อืม อืม
พอมารู้ทีหลังว่าอ้าวทำไมเพจนางงามอ่ะ ถ้าคุณเป็นเพจนางงามเหมือนการเป็นเพจเหมือนการเป็นสื่อการเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ คือคุณจะต้องพูดในสิ่งที่แบบเป็นแฟกต์คุณไม่ควรที่จะมาด่าหรือมาอะไร กับตัวนางงามเลยคือหรือแม้กระทั่งแบบมาแสดงความคิดเห็นที่มันไม่น่าจะแบบ
อืม
ไม่น่ารักออกมาเพราะว่าคุณเป็นสื่อคุณเป็นเพจ จริงๆคนฟอลก็เยอะนะคะ <laughs> แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาพิมพ์แบบนั้นเราก็เลยแบบตอบกลับไปใน feeling ตอนนั้นว่าแบบอ๋อหมายถึงคน ยืนตบมือที่นานาชาติหรอ
อืม
ซึ่งอยู่ดีๆมันก็เป็นประเด็นขึ้นมา
อา
ทั้งที่
ประเด็นนี้คนเลยอยากรู้ค่ะมากว่า
ใช่
มาโพสต์ถึงใคร
ไม่ได้พูดถึงใครแบบการเจาะจงค่ะ เพราะว่าใน feel นั้นก็คือแบบอ๋อหมายถึงคนที่ไปนานาชาติใช่ไหมคะ คือคนเนี่ยอาจจะหมายถึงแม่มาอาจจะหมายถึงพี่เลี้ยงอาจจะหมายถึงนู่นนี่นั่น ใครก็แล้วแต่ที่ไปนานาชาติแล้วยืนตบมือ เพราะมันไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ มันไม่ได้มีแบบคนคนนั้นคนเดียว ซึ่งมากก็เลยรู้สึกว่า หรือเขามีอคติกับเราหรือเปล่า เขามีอคติกับเวทีเราหรือเปล่า คุณถึงแบบได้ไปโยง แบบนั้นขึ้นมาทำให้มันมีประเด็น เพราะว่าจริงๆ ถ้าคุณไม่โพสต์หรืออะไรอ่ะมันก็แค่เป็นคอมเมนต์หนึ่งที่เราก็แค่โต้ตอบกลับไป
งงไหมคะพอโพสต์แบบนี้แล้วคนไปโยงเวที
หนูก็งงค่ะ ก็คือแบบโอเค มันอาจจะเป็นแบบที่มากคิดเลยว่าสงสัยเขาน่าจะมีอคติกับเรามากๆแน่ๆเลย เขาถึงได้แบบ จุดประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่เคยที่จะพูด เราก็ไม่เคยที่จะกล่าวถึง เวทีนั้นหรือคนคนนั้น
แต่มันก็มีแบบเหมือนเพจนึงอะไรเงี้ยมันก็มาบอกว่าทำไมกล้าโพสต์แล้วไม่กล้ายอมรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ ยอมรับเขาว่าไม่ได้พูดถึงใครหรือไม่ได้พูดถึงเขา อันนี้คือยอมรับ แล้วมันก็มีก็คือตอนแรกอะมันก็เหมือนแบบโอเค เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราทะเลาะกันสักพักหนึ่งเริ่มโยงกันไปเรื่อยๆใหญ่ใหญ่โตจนมันเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ เริ่มลามแบบลามปามไปถึงครอบครัวก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเดี๋ยวนะคุณเราแค่โพสต์เราแค่โต้ตอบกลับที่คุณคอมเมนต์มาแต่กลับกลายเป็นว่าคุณมาด่าแบบครอบครัวเรา แล้วมันมีอันนึงไม่น่ารักมากเลยก็คือ คือเข้าใจนะคะการที่ขุดรูปเก่าๆของมามาไม่ว่านะเพราะว่าเราก็ยอมรับว่าเราทำศัลยกรรมจริงเราเปลี่ยนแปลงจริงๆเวทีมิสแกรนด์ทำให้เราเปลี่ยน เวทีนี้คือการมอบโอกาสให้เราแต่คุณเอา รูปเรากับครอบครัวค่ะญาติแล้วคุณไปพูดไม่น่ารักอะเหมือนแบบ3 รุม 1หรือเปล่าคืออะไร
อืม
<laughs> อันนี้ไม่น่ารักแล้วก็เริ่มมีคอมเมนต์มาว่าแบบ จะคุยจะพิมพ์จนกว่าพี่จะเป็นซึมเศร้าอะอะไร <laughs> ใจเย็นๆค่ะแบบอยากจะให้พิมพ์หรืออยากจะให้ทำอะไรแบบมีสติด้วยใช่แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นก็คือมีคอมเมนต์แบบคอมเมนต์เสียหายๆเยอะมากขอให้แช่งให้เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
<laughs> มันไปไกลเกินไปแล้วใช่
แสดงว่ามีโอกาส
อันนี้ก็เลยเป็นที่เราทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะฟ้อง
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติการที่เราแบบทำอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณมาพิมพ์แบบไม่น่ารักอะอันนี้คือไม่น่ารักแล้วคือถ้าสมมติอยากบางคนน่ารักมากแค่พิมพ์กลับมาว่าพี่ไม่รู้หรอกนะว่าหนูหมายถึงอะไรแต่ว่าก็อยากจะให้หนูแบบ โพสต์แบบนี้มันไม่น่ารักนะเพราะมันกระทบหลายคนอันนี้เราเข้าใจแล้วเราก็ได้พิมพ์ออกไปแล้วบนโซเชียลมีเดียซึ่งตอนแรกเทรนด์ทวิตของมาติดเป็นแสนแล้วคนในทวิตคือทุกคนน่ารักมากทุกคนเข้าใจแล้วเขาก็หยุดเทรนด์เพราะว่าหลังจากที่เราได้โพสต์คอมเมนต์ออกไปแล้วใช่ไหมคะที่เป็น paragraph ยาวๆค่ะทุกคนคือเข้าใจแต่ไม่เข้าใจก็คือทำไมติ่งเนี่ยยังถึงยังพูดถึงเราอยู่ถึงยังมาด่าเราอยู่ถึงมาพูดเสียหายๆกับเราอยู่ก็เลยคิดว่าสงสัยเขามีอคติกับเราแล้วแหละ
มาย้อนไปถามเรื่องที่ว่า
จริงๆครับ
ใช่
มาจะฟ้องตอนนี้ข้อมูลหรือว่าการรวบรวมในของมาไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วเอ่ย
อ๋อ เอกสารไปเยอะมากๆเลยค่ะก็คือมีมากกว่าแบบตอนนี้เผลอๆมีเป็น100 คนแล้วมั้งคะที่แบบมาอันนั้นใช่ก็คือแคปไว้หมดแล้วแล้วก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเตือนเฉยๆแต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าเราน่าจะฟ้องจริงๆเพราะว่าคุณเริ่มแบบลามปามไปถึงครอบครัวคุณเริ่มพูดเสียหายๆกับเราเริ่มแช่งเราคือบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ไปฆ่าใครตายเราเป็นแค่คอมเมนต์หนึ่งที่แบบ
อืม อืม
อ่ะเราพังความคิดตอนนั้นด้วยความที่ว่าอ่ะมาก็ยังเขาเรียกว่าอะไรคะ อาจจะภาษาไทยเราไม่แข็งแรงหรือเปล่ามาก็ไม่แน่ใจแต่ว่านั่นคือ feeling ตอนนั้นแล้วเราไม่ได้ สื่อเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้อยากจะสื่อไปด่าหรือไปแซะใครนางงามหรือเวทีหรือใครคนไหนเลย
มานะตอนนี้ที่เราคิดไว้ในใจกับจำนวนคนที่เราจะฟ้องเนี่ยตอนนี้เราคิดแล้วว่าเราจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดหรือช่อดอกไม้ดี
ใช่ <laughs>
หรือว่าคุยกันที่ศาล
ไม่
หรือคุยกันที่ศาลเลยหรือยัง
เลย
เอาตรงๆนะหนูพูดความจริงนะคือตอนเนี้ยค่ะซื้อบ้าน
ไง
<laughs> พอดีซื้อบ้านอยู่ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือมีบ้านแล้วแต่เฟอร์นิเจอร์อาจจะยังไม่ครบบางครั้งเตียงตู้เย็นตู้เย็นได้แล้ววันนี้มาแล้วเครื่องซักผ้ายังไม่มีก็ไม่แน่ค่ะอาจจะแบบขอพี่คะกรุณาแบบขอเครื่องซักผ้าสักเครื่องหนึ่งได้ไหมอะไรไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนแล้วค่ะ
คือ100 รายนี่ก็คือตั้งใจจะดำเนินคดี
ดำเนินคดีแน่นอนค่ะก็มีนะคะมีเด็กๆที่เขาก็แบบพิมพ์มาแล้วก็ขอโทษเราแบบพี่คะอันนี้คือเฟซเก่าหนูนะคะที่หนูพิมพ์ไปหนูขอโทษอันนี้เราก็รับไว้แต่ถ้าเราแบบเตือนคุณหลายๆรอบแล้วว่าคุณยังไม่หยุดอ่ะเราก็พร้อมที่จะดำเนินคดี
100 คนที่มีตัวตนกี่คน
มันก็น่าจะ50-50ครับบางคนไม่เข้าใจคือคุณมาแล้วคุณเอาตัวจริงคุณมาคุณก็แบบโอ้ก็คือใจอยู่นะคุณก็เอาตัวจริงเข้ามาเลยคุณก็ด่าเราแบบฉ่ำเลยบนแบบTikTok เหมือนเมื่อคืนมาไลฟ์อะไรเงี้ยเราก็มีกฎของเรานะคะว่าถ้าคุณจะมาเราบอกกันนะว่าเรา cap นะคือเราไม่ได้ไม่เตือนเขานะคะเราเตือนแล้วว่าเราจะ cap ถ้าคุณพิมพ์อะไรมาไม่น่ารักอะเรา cap นะเหมือนแบบอ่ะ <coughs> เราก็จะให้เขาเหมือนแบบ ถ้าจะด่าเราเกลียดเราก็ให้พิมพ์หัวใจดำมาก็ไม่ติดให้เกลียดเราก็พูดคำว่าตลกนี่ไม่ติดเพราะว่าเผื่อเขาจะแบบเห็นหนูเยอะๆแล้วเขาจะคิดว่าเออหนูเป็นคนตลกเขาจะได้เอาไปเล่นละครอะไรเงี้ยนี่ไม่ติดแล้วก็ถ้าบอกว่า ให้พิมพ์คำว่ารักมากแล้วมีอีโมจิมีดแทงอีโมจิแบบมองบนอีโมจิอ้วกเนี่ยอันนี้ไม่ว่าแต่ถ้าคุณพิมพ์อะไรนอกเหนือมากกว่านี้ที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะ ไม่น่ารักอันนี้ฉันขอฟ้องนะคะแล้วก็ฟ้องจริงๆ
ทางด้านปาปาว่าไงบ้างคะเรื่องนี้
ป๊าป๊าก็ไม่ได้อะไรค่ะป๊าป๊าก็แค่บอกเราว่าเออใครที่มันแบบมันด่าเราอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มที่เลยก็ฟ้อง
มาขออนุญาตย้อนข่าวไปกับในเรื่องของส่วนตัวของเราเรื่องในบ้านเราเนาะสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้เรากับป๊าป๊านวัดเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ค่ะ ปกติค่ะรักกันค่ะป๊าป๊าก็โทรมาแบบเป็นยังไงบ้างช่วงนี้หนูก็แบบไม่มีอะไรค่ะป๊าป๊าก็คือคุยกันปกติใช่ค่ะเข้าใจกันดี ครอบครัวใครใครก็รักกันค่ะ
อืม
<laughs> ใช่
ก็คือมีการเคลียร์ใจกันไปนานแล้ว
เคลียร์ใจกันไปนานแล้วค่ะคือจริงๆอะม่าเข้าใจนะคะทุกครั้งที่ป๊าป๊าพูดอะคือเขาสอนการที่ผู้ใหญ่เขาติเขาแบบเขาด่าเราเขาพูดถึงกระตุ้น กระตุ้นอะไรเราอย่างเงี้ยค่ะคือเขาสอนเราเขาก็อยากจะแบบเชฟเราให้เป็นคนที่ดีขึ้นในสังคมเพราะว่าบางครั้งมาก็เข้าใจเราไม่เคยทำงานกับองค์กรใหญ่ๆเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเพิ่งที่จะก้าวเข้ามาสู่วงการนี้เราไม่รู้เรื่องอะไรแล้วคราวนี้เหมือนเขาก็แบบ อยากจะสอนเราซึ่งเราก็รับฟังใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ